ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ถ้าคุณไม่อยากตกเทรนด์ ถ้าคุณอยากเปิดโอกาสให้เต็ม max ลองมาดูเรื่องราวของผมดูสิครับ ผมเป็นเด็กเศรษฐศาสตร์ปี 2 ในมหาวิทยาลัยของรัฐอันดับต้นๆของประเทศครับ ชีวิตผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไป เรียนก็เรียนเต็มที่ เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่ครับ วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละครับ อยากมีอิสระ แต่วัยรุ่นหาตังค์เองไม่ได้ ต้องขอเงินพ่อแม่ตลอด <sighs> แม่ครับ
ไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
ขอบคุณครับไปเลย จุดเปลี่ยนของผมเกิดจากมีคนมาแนะนำโอกาสทางธุรกิจนูสกินให้ผมฟัง พอได้ฟังครับ มันจุดประกายผมเลยครับ นี่ถ้าผมมีรายได้เอง โดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่ ผมก็ไม่ต้องนั่งรถเมล์แต่ผมจะมีเงินนั่งแท็กซี่ทุกวันครับ ผมตัดสินใจทำธุรกิจนูสกินทันที ลองให้รู้กันไปว่าเด็กวัยรุ่นอย่างผมก็ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เหมือนกัน ความต้องการเล็กๆของผมในวันนั้น มันได้เปลี่ยนชีวิตของผมจริงๆ เพราะนูสกินเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามันดีไซน์มาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทำงานแบบผ่อนแรง เราไม่อยากทำงานหนัก แต่อยากมีรายได้ต่อเนื่อง และธุรกิจนูสกินครับก็เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยมาก วัยรุ่นอย่างผมก็สามารถเอื้อมถึงได้แน่นอนครับ ผมเข้ามาเรียนรู้รูปแบบของธุรกิจนูสกิน ผมถึงได้คำตอบว่าทำไมนูสกินจึงมอบรายได้แบบไม่มี limit แถมสินค้ายังแนะนำง่ายมากๆครับ เพราะคุณภาพระดับโลกจริงๆ ผมคิดเลยว่าผมฝันไกลได้มากกว่ามีเงินค่ารถแท็กซี่ชัวร์ๆผมเลยใช้เวลาที่ว่างจากการเรียนมามุ่งมั่นกับนูสกินครับ ยิ่งทำยิ่งสนุก มันไม่เหมือนกับการทำงานไหนๆ คุณได้เจอคนเก่งๆ ได้มี connection ดีๆ ทีมของเราเป็นเหมือนพี่น้องกันจริงๆ ซึ่งผมมีความสุขมากๆครับ ที่สำคัญผมได้ช่วยเหลือให้ใครอีกหลายๆ คน ทั้งที่วัยเดียวกับผม และที่อายุมากกว่าผม ได้เปลี่ยนความคิดครับ ได้เปลี่ยนชีวิต ได้มีความสุข มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยครับ ว่าวัยรุ่นแบบผมจะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ จริงๆแล้วผมก็ชอบมีไอเดียทำธุรกิจตั้งแต่เด็กแล้วครับคิดอยากขายโน่นเปิดนี่ขายของออนไลน์สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองครับแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการพับโปรเจกต์ลงทุกที เพราะไม่รู้จะเริ่มยังไงครับแค่เริ่มต้นก็ยากแล้วครับ แต่ที่ Nu Skin ง่ายสุดๆครับสินค้าก็มีแต่คนวิ่งเข้าหาโปร่งใสไม่หลอกลวงที่สำคัญครับวัยรุ่นอย่างผมมีแนวทางชัดเจนเร็วถูกต้องทั้งจังหวะโมเดลและบรรยากาศที่ผมมีความสุขมากๆครับ เรามาดูกันไหมครับว่าชีวิตในอดีตของผมเป็นยังไง แล้วคุณลองเปรียบเทียบชีวิตของผมหลังจากทำ Nu Skin แล้วสิครับ วันนี้ผมก็ยังมีการเรียนเป็นหลักนะครับแต่ก็มี Nu Skin เนี่ยแหละที่เป็นเหมือนสนามทดลองชีวิตธุรกิจครับ Nu Skin เป็นเหมือนโรงเรียนที่พัฒนาผมเหมือนผมไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองเลยครับ แล้วฝันของผมก็เป็นจริงขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมมีรถ มีคอนโดเป็นของตัวเอง ความสำเร็จตรงนี้ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อไปอวดใครนะครับแต่คุณค่าจริงๆของมันคือเฮ้ย นี่มันคือเงินของเราจริงๆอะเราหามันมาด้วยตัวเองเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ความสำเร็จตรงนี้ มันทำให้คุณพ่อคุณแม่ของผมภาคภูมิใจครับ วัยรุ่นอย่างผมเป็นวัยว้าวุ่นครับ ว้าวุ่นกับการเรียนว้าวุ่นกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆว้าวุ่นกับการสร้างความฝันและค้นพบทางที่ใช่ของตัวเอง ลองดูครับ วัยรุ่นอย่างเราก็สามารถใช้ชีวิตเต็มแม็กซ์ได้แล้วคุณจะค้นพบอีกมิติของชีวิตมิติของ Nu Skin ที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป